ปู่คะนมัสการเจ้าค่ะ
มันจะเริ่มพร้อมกัน
สาธุ สาธุสาธุ
ก็พอได้ก็สิได้เฮ็ดสร้างนี่ล่ะ
ค่ะ
ช่วงนี่น้ำเขานี่ล่ะ
ค่ะปู่
มันได้หลายไปไหนหรอก60,000 กว่าบาทนี่แหละ
โอ้ได้60,000เนาะปู่เนาะ
6-7 หมื่นอยู่ดอก
6-7 หมื่น ค่ะส่วนมากสิไปเน้นทั้งลอตเตอรี่หลายกว่าเป็นบ่ปู่
เน้นทุกทาง
เน้นทั่วทาง <laughs> เข้าเต็มๆค่ะพี่น้องค่ะบนร่างนะคะเน้น
บนล่างนั่น
44 ออก 44 เน้น 46 ออก 46 พี่น้องเอ้ยเต็มสติมนะคะปู่
ดับก็อยู่
เต็มคาราเบลดับก็ดับสนิทนะคะใช้ DNA แล้วได้เอามาบ่
เอามาอยู่
เดี๋ยวพี่น้องคะที่ซ่อง DNA ให้เบิ่งนะคะ ก็ฝากถึงผู้คอมเมนต์บ่เห็นคลิปก็อย่าคอมเมนต์มาเด้อกลับไปเบิ่งย้อนหลังเลยก่อนสิคอมเมนต์ให้คนอื่นนี่ต้องกลับไปเบิ่งย้อนหลังเด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นบ่ว่าให้ติเพิ่นคือบ่ใครนั่นปานใด
ฮะ โอ้ ส่วนมากคันในเร่งดอกคันเลขเข้านี่เริ่มสิเร่งแล้วบัดนี้ปู่
<laughs> มันเข้ามาแต่โดนแล้วเนาะ
แม่นๆคนเฮาบุญพาวาสนาบ่เท่ากันคือว่าล่ะปู่ อันแม่นเลขถูกปานใดเพิ่นก็เลื่อนกายได้ปู่บ่ใส่ใจจังซี่นะ คือจังเลขแม่ชีกับเขาคือกันได้กับของปู่
เอ้
ฟันล่าง44ตัวเดียวหางเดียวคนบ่สนใจเนาะคนไปสนใจเลขปู่บุญมีอย่างเดียวก็บ่ได้อีกอันนี้ซุ่มนี่มัน
โอ้ยสาธุ
แต่ว่าปู่เพิ่นก็บอกเด้เพิ่นก็บอกว่าน้อยมึงไปทายเลขแม่ชีเลยเด้อเพราะว่าโศกอยู่นำเราเบิดเลยว่าซั่นแล้วว่ะแล้วก็บอกเฮาอยู่
เออ อืม
ค่ะแล้วก็บอกเฮาไปทายของแม่ชีเต็มๆเลยนะ
อืม
อันนี้ DNA ของเก่าค่ะพี่น้องดับงวดที่10ก็คืออยู่สนิทเด้อค่ะพี่น้องเด้องวดที่10นี่คืออยู่บ่มีมาเลยเนาะค่ะดับร่างอยู่เป็นอยู่เลยค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ดับล่างอันนี้ DNA ของเก่าเนาะค่ะถ้าผู้ใดสิคอมเมนต์มาเว้ามาว่าอีหยังให้ไปเบิ่งหลักฐานก่อนเนาะค่ะดูคลิปย้อนหลังได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะก่อนสิว่าให้คนอื่นเนาะค่ะคนดีย่อมไม่พาดพิงบุคคลอื่นเสียหายๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่ละ DNA ของเก่าค่ะพี่น้องค่ะเน้นตัวใดออกตัวนั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะเข้าร่างเข้าบนนะคะพี่น้องค่ะ เนาะปู่วันนี้เราก็สิมาตามต่องวดต่อไปเลยเนาะปู่เนาะ
หมดต่อไป
ค่ะเป็นจังไดเนาะค่ะงวดต่อไปปู่
ก็สิพอมีให้เสี่ยงอยู่ดอก
ค่ะ
ก็สิบ่ได้เน้นคือเก่าปานใด
แม่นบ่ปู่
บ่ได้เน้นคือเก่าปานใด เพราะว่าเบิ่งแล้วเบิ่งสถานการณ์แล้วมันไปถือเลขของเขานะ
โอ้มันไปชนกันมันบ่ปู่
มันไปชนกันกับของเขานะ
โอ้เพราะว่าพ่อบ่ได้มาแต่ต่องวดเพราะว่ามันค่ายากสุภารวยเข้าโรงพยาบาลแน่
มันขายาก
เฮาแต่ตัดไหมเมื่อวานนี่ปู่พาใส่ติงเจ้าค่ะ
โอ้เนาะ ผอมลงไปเจอะ ผอมลงไปอยู่เด่น
พร้อม
ผอมลงไปอยู่จักโลพุ่นแล้ว
ค่ะ
คิดว่าดอกว่าเอาแม่ชีคือไปนั่งพุ่นบัด
ค่ะ โอ้สันเข่าแต่ปู่ว่าสิมาสันเข่าแล้วปู่บ่ทัน
โอ้ <laughs> มีแนวกินบ่ล่ะ
มีอยู่เจ้าค่ะเตรียมมาให้เพิ่นอยู่เจ้าค่ะ
เออ บ่ได้ซื้อน้ำจากอย่างเลยบ่
บ่ได้ซื้อปู่เซาซื้อเลข
เซาซื้อบ่
ค่ะปู่เพราะว่ามัน
ดีคือกันดีคือกัน
บางเทื่อเฮา ซื้อไปบางเทื่อมัน
มีผู้ใดเข้าแน่บ่อันพันที่ไปงวดที่แล้วนี่
งวดที่แล้วก็คือเขาเต็มๆแต่ของปู่กับของเมสซี่
ปูกับแม่ซี่
โอ
ค่ะเท่านั้นที่ว่าฟันล่างออกล่างเลย
้
ตัวเน้นปู่ก็เน้น CC ก็ออก CC
ซีซีเนาะ
เมสซี่ก็เข้า2ตัว3ตัว3ตัวตรงเมสซี่ก็3ตัวเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นให้944 644ปู่
เจ้
ค่ะแล้วก็อัน 44ล่างค่ะ
โอ้
มันก็เลยเข้าล่างเข้าบนมีแต่ของปู่กับเมสซี่อย่างเดียวค่ะ ของปู่บุญมีก็
งวดนี้คือสิบ่คือกันดอกเนาะ
ค่ะของปู่บุญ
สังเกตเบิ่งแล้วว่า
แม่นบ่ได้เบิ่งคลิปเมสซี่บ่เจ้าค่ะ
เบิ่ง
ค่ะวันนี้ก็สิเป็นของปู่บุญมีเพิ่นฟันเด็ดที่ว่าได้เงินเลย4 4 เกตเกต4เพิ่นว่าแต่มันก็มักออกแต้มลดแต้มของเพิ่นปู่ ส่วนมากของเพิ่นสิลดแต้มนึงตลอดแม่เจ้าค่ะ
นั่นแหละ บ่เป็นหยังดอก
ค่ะ
สำหรับของปู่นี่ก็ แล้วเมื่อคืนนี่ก็ฝันดีอยู่เด้
ฝันจังไดเจ้าค่ะเว้าสู่ฟังหน่อยเจ้าค่ะปู่
มันฝันว่าเห็นเห็ดลิงจือไหม
ค่ะเฮ็ดลิ้นจือค่ะ
ฝันเห็นเห็ดลิงจือนี่เป็นหยังคือเป็นจังซั่น
ค่ะ
คือบ่ฝันจังซั่น
มีชุดดับพร้อมนะลูก
มันเห็ดลิงจืออัน ดอกบักแก่แม่ดึงออกมายาวๆคือยังสายบัวนี่เนาะ
ค่ะ
โอ้ยเห็ดลิงจือจังได๋คือเป็นจังซั่น
อืม
มันเห็ดลิงจือ
ค่ะ
นี่เด้องวดนี้เนี่ย
ค่ะ
งวดนี้ก็ที่ มันนั่นเท่าไหร่เนาะเอาไปเบิ่งสู่เอาไปเขียนใหม่
อ่า
จ้ะ
มาพี่มาพี่
มาหาปู่
เอาไปเขียนไม่สิให้เขียนมองเขียน บ่ให้เขียนหลายดิ
ค่ะ
โอเค
อันนั้นมันสูตรเต็มแม่นบ่ปู่
อันนี้มันสูตรเต็มมาซิเนี่ยสูตรเต็ม มันสิบ่ให้สูตรเต็มนะ
ค่ะ
สูตรแต่ว่าเลขก็
เอา
เขียนเอาตัวนี้แต่ก่อนเนี่ยเอาตัวนี้ซุ้มเนี่ย
วิ่ง
วิ่ง
วิ่งบนล่างเนาะจ้ะปู
วิ่งบนล่างเขียนไปซะก่อน
ค่ะ
วิ่งบนล่าง
ค่ะ
0 กับ 8นะจ๊ะ
0 กับ 8 0 กับ 8บนล่าง แล้วก็นี่ตัวนี้มันนำเนี่ย
อันนี้เลขยัง
มาครบเลยมาครบบนล่างเนี่ย
เขียนว่ามาครบบนล่าง
เลขลักเลขลัก
มาครบบนล่างเลขหลักมันเนี่ย
เลขลักนี่คืออยู่ในนี่บนล่างนี่มาได้เบิดเลย
แม่นเลขคู่คือเก่า
ค่ะ
งวดเนี่ย
ค่ะเลขคู่มันบ่ปู่เบิ้ล
เลขบ่แม่นเลขคู่แบบนั้นเลขคู่มันที่อยู่กับคู่มันไหม้
โอ 2 4 6จังซี่แม่นบ่ปู่
คือ 2 4 6 8 0 0 0 8 8 4 4 ไปจังซี่เนาะ
อันใดต่อค่ะบัดนี้ปูจ้ะ
เนาะ
เขียนอันใดต่อบัดนี้จ้ะ
บัดนี้ก็ คู่เด่นนั่นตัวเนาะ
เด่น
เด่น3ตัวบน2ตัวบนซะก่อน
เด่น
เด่น3ตัวบน
เด่น3ตัวบน จะเบิ่งดูผู้ที่บอกมันแนมมันบ่ค่อยปานใด เอาเด่นบ่
จ้ะเด่น3ตัวบน
800
800
008 008บัดนี้ 080
080
โอ
น่
้
ซ้ำ
ให้
า
ว่าตัวเดียว
เขาเจ้าสามกลับก็ได้ตัวปูมันค่อยบ่ส่งหลาย
เนาะ
ลงหางเดียวสามกลับมันค่อยบ่ส่งหลายมันค่อยบ่ส่งหกจังซี่นะเจ้าค่ะ
ก็เลี้ยวเต้แล้ว
<laughs>
<laughs> แต่ว่ามีแค่นี้เด้แต่มันมีอยู่สองชุดเอาชุดนี้
ค่ะ แสดงว่ามีเลขหางเดียวแล้วค่ะพี่น้องเด้อมี
มีเลขหางเดียว
800นั่นแหละซับสามประตูพี่น้องค่ะซับสามประตูค่ะ
ซับสามประตูเฮาซื้อเอาเบิดล้วนเนี่ยเพราะว่ามันบ่หลาย
ค่ะ ค่ะ
เห็นบ่ล่ะ
ค่ะแม่นประตู
ตัวละ5 บาทนี่ก็15 บาทนึง
ค่ะ
เห็นบ่ล่ะ
จ้า
คันจะได้เงินพันมา
ค่ะ
วันนี้ก็ สำหรับชุดสองตัวเนาะก็สิตั้งไป8008
ให้เขาตัดเอานี่นี่เนาะเขาสิเขียน
บ่สองตัวสองตัว
บ่ตัดเลยเขียนเลยเขียนเลย
สองตัว
สองตัวสองตัวละสองตัวบน
ค่ะ
ล่าง
สองตัวบนล่าง
บนล่างด้วย สองตัวบนล่าง8008 00 88เน้น08นั่น80ตัวนึงเน้นไป วงเล็บไป
ให้ว่าเกิงเกิงมาเข้าไประวังศูนย์
วันนี้ก็มีเลขพิเศษชุดหนึ่งชุดเดียว
จ้ะ ค่ะ
เลขพิเศษนะ
เลขพิเศษเนาะเลขพิเศษว่างเสีย
ค่ะ
เลขพิเศษ
เลขพิเศษมันก็บางทีมันก็สิมาบางทีมันก็สิบ่มาเนาะ
ค่ะผม
เลข
แถมไปอีกตัวหนึ่งลืมไปตัวชุดเนี่ย66
อันนี้เนาะจ้ะ66
66เขียนไว้ซั่นล่ะบ่ต้องไปวง
เลขพิเศษ
เลขพิเศษนี้642
642
แค่นั้น
เขียน
ก็42
ไม่ตรงวัดอันป่ากลางภูเขาอยู่ได้นี่
42
แล้วก็
42
64
64
อันนี้เลขพิเศษ
เลขพิเศษ
เลขอะ บ่ได้นั่นว่าแต่บ่ได้อัน ที่ว่าบ่ได้ นั่นบันได
เลขดับเลยค่ะ ปูสูตรดับ
สุดดับเอาอยู่บ่
เอาปูเอาเลยค่ะ
ฮะ
สูตรดับก็เอา ดับล่างสูตรดับล่างค่ะปู
สุดดับล่าง
ค่ะ สูตรดับล่างนะคะพี่น้องเด้อเบิ่งคลิปนี้ได้กำไรเป็นต่อ ได้เทิงสุดเด่นได้เทิงเลขดับค่ะพี่น้อง ค่ะ เป็นที่ชัดเจนเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ปู่ฝันแม่นงวดที่แล้วเขาล่างเขาบนเต็มเต็มวงเป็นออกเด้อค่ะพี่น้องเด้อวงคือออกเลยเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดมักกะจัดผู้ใดขัดกะผ่านทางช่องบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดเนาะค่ะชี้แนะแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะมักจัดขัดผ่านเนาะค่ะพี่น้องเด้อค่ะ
เขียนเป็นชุดจังซี่เด้อ
ค่ะสำหรับเลขวิ่งล่างบนเนาะค่ะเน้นไปที่0กับ8ค่ะ
อันนี้ชุดนี้อันนี้ชุดนี้
เลข มาครบเนาะค่ะพี่น้องค่ะเลขมาครบเนี่ยก็คือว่าเลขหลักนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะทั้งล่างทั้งบนเนาะค่ะมาครบนี่ก็สิเป็น0 2 6 8ค่ะพี่น้องค่ะ3ตัว บนเนาะค่ะเด่นไปที่800เนาะค่ะพี่น้องค่ะ กับ6ประตูเด้อค่ะพี่น้องโอ้ยกับ3ประตูค่ะเพราะมันเป็นเลขเบิ้ลค่ะพี่น้องค่ะเลขหามนะเบิ้ลเลขเบิ้ลเลขหาม ค่ะกลับไปเลยตัวใด
ตัวนี้เด้อ ตัวนี้ที่วงให้
วงให้เล่นบ่ผู800นี่ อ๋อมันเคยออกอยู่เด้อ00นี่พี่น้องเขาว่าผีบ้าได้กบเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาปูเน้นที่800เนาะค่ะเฮากลับ3ประตูเนาะพี่น้องเนาะค่ะหรือว่าหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะทางช่องก็สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพื่อรางวัลที่1เป็นของ FC แฟนช่องเด้อค่ะให้หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้รุ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะอย่างน้อยๆเฮาก็ได้ซอยเหลือการกุศลเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะหยิบจับฉลากกินแบ่งเนาะปู่
สำหรับเลขพิเศษนี่ก็คือ642นี่ก็ มันเป็นเลข ก็ ที่มันถิ่มบ่ได้แต่ว่าก็บ่มันอยู่ในชุดเด่นมันเนาะ
ค่ะก็
มันเป็นอยู่ในชุดรอง
ให้ว่าลองไว้จักเล็กจักน้อยเนาะปู่เนาะเพื่อ
รองมาจากเลขจักหน่อย
จักใบสองใบพี่น้องกันบ่เสียใจค่ะ
แม่น นั่นล่ะกันไว้บ่เสียใจ
ค่ะ
เพราะว่าธรรมดาเพิ่นก็มีรองจังซี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ชุดใดก็ได้ว่า
ค่ะ
เฮาก็มีรองไว้แน่
ค่ะ
รองไว้เฮาก็บ่ซื้อหลายซื้อตัวละ20 บาทก็ได้
ค่ะ
พอได้
พอได้ลุ้นเนาะปู่เนาะ
พอได้ซื้อน้ำพริกปลาทู
ค่ะสาธุค่ะปู่
ปลากระป๋องเนาะ
ค่ะ สำหรับ2ตัวล่างนี่ปู่เด่นไปที่8008เท่านั้นนะคะพี่น้องเด้อค่ะที่เหลือก็เป็นตัวรองเนาะค่ะผู้ใดมักก็ หยิบจับฉลากกินแบ่งไว้ได้เนาะค่ะถ้าบ่มักก็ผ่านไปเด้อค่ะพี่น้องเด้อเสนอไปเป็นแนวทางฝากตอนเท่านั้นเนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเงินอยู่ในกระเป๋าพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะก่อนสิซื้อก่อนสิลงทุนให้วิเคราะห์หรือว่าไต่ตองให้ถี่ถ้วนก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะจังไดก็ได้เงินทองมันหายากเนาะค่ะพี่น้องก่อนสิลงทุนให้มั่นใจหรือว่าไปตรง เฮามักเฮาก็ค่อยลงทุนเนาะค่ะพี่น้องเนาะถ้าเฮาบ่มักก็ผ่านไปเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะสำหรับสูตรดับเนาะค่ะดับสนิทล่างเด้อค่ะพี่น้องเด้อเนี่ยค่ะอันนี้มาค่ะนี่ก็ในสูตรลงทุนในสูตรบ่ต้องลงทุนหรือว่าชนเด่น
ดับแต่ล่างแล้วบ่
ดับแต่ล่างเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะนี่แหละค่ะแคปหน้าจอไว้เพื่อเป็นหลักฐานเนาะค่ะหรือว่าเป็น DNA ไว้ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ
เขาก็อย่าไปเสียมันหลายเขาก็เบิ่งนำแน่
ค่ะ ปูว่าดับชนเด่นเนาะค่ะดับชนเด่นนี่ก็นั่นได้เด้อค่ะพี่น้องดับชนเด่น
เบิ่ง สิเบิ่งชุดเต็มนำบ่หรือจังใด
เอาซ้ำนี่ก็ได้ค่ะปูค่ะ
ติ
ค่ะ ซ้ำนี่ก็ถือว่าบูแล้วนี่ปู วงตัววงเป็นออกปู
บ่
อันนี้ค่ะ
เอาชุดเต็มไปนำก็คือชุดเต็มเนี่ยคือมันเลขตัวได้ล่ะ ตัวนี้ขีดให้นำแน่เนี่ย
เป็นไงค่ะโอ้ตัวเด่น
ตัวนี้ขีดทางมันให้นำแน่ขีด ยาวๆไป ขีดยาวไปเลย เพราะว่ามันสิเป็นเลขอยู่ในวงเล็บคืออยู่ในวงเล็บมันคืออยู่นี่
ค่ะ ให้ว่าผู้ใดมักเมื่อยมักแล่นมักออกกำลังกายเนาะปู่เนาะวิ่ง0กับ8นี่บ่ได้เสียเงินมันบ่ปู่
0268
สำหรับเลขวิ่งวิ่งไหมปู่เลขวิ่งสำหรับผู้
ครับ เลขวิ่งก็วิ่งศูนย์นั่นเร็ว
0เนี่ย0นี่คือจังได้เงินเลยเนาะปู่เนาะ
เนี่ยวิ่งศูนย์ว่าหันในวิ่งสี่บนล่าง
ค่ะ ค่ะ
วันนี้บ่ค่อยมั่นใจปานใดแต่ว่ามั่นใจอยู่แต่ศูนย์นี่แหละ
มั่นใจ0เนาะปู่เนาะ
มั่นใจศูนย์
ค่ะ วันนี้ก็สิ ขอบคุณปู่หลายๆเนาะค่ะสำหรับเลขดับล่างอยู่สนิทนะคะ10งวดงวดนี้เป็นงวดที่11นะคะพี่น้องเด้อกะ11งวดหรือว่า10งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ10งวดพลาดอยู่งวดเดียวเนาะปู่เนาะพลาดงวดที่ 8นะคะเดี๋ยวนี้ก็ลอยล่ำเลยค่ะพี่น้องค่ะดับคือดับค่ะพี่น้องค่ะมาคือมาวงตัวใดเป็นออกค่ะพี่น้องค่ะ
ครับนี่เลย
ปู่คะวันนี้ก็สิขอบคุณปู่หลายๆสำหรับตัวเลขแนวทางแบ่งปัน FC แฟนช่องเจ้าค่ะ สาธุสาธุเนาะค่ะปู่เนาะค่ะ
เจริญพรเจริญพร
ค่ะสาธุสาธุ